สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูที่ดินถมแล้วนะคะ เนื้อที่สองไร่หนึ่งงานสิบสี่ตารางวานะคะ อยู่ในเขต ตำบลสามโก้อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทองนะคะ เราขายยกแปลงในราคา สองล้านสองแสนบาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไฟฟ้าประปาชุมชนเพื่อนบ้านล้อมรอบนะคะ ไม่เปี่ยวห่างจากตัวตลาดสามโก้ โดยประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ลงมาจากทางหลวงแผ่นดิน สามสามเจ็ดสาม โดยประมาณ ห้าร้อยเมตรนะคะ ถึงหน้าแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินถมแล้วนะคะ ถมไว้นานแล้วด้วยนะคะ เอ่อ แล้วก็มีบ่อเก็บกักน้ำด้านหลังหนึ่งใบนะคะ มีเพื่อนบ้านชุมชนใกล้เคียงนะคะ ไม่เปี่ยวไฟฟ้าประปาด้านหน้าที่เลยนะคะ อยู่ในเขตเทศบาลนะคะ ถนนที่เราเห็นหน้าแปลงที่นี่นะคะ เป็นถนน เอ่อ ลาดยางในหมู่บ้าน อันนี้อยู่ในเขตเทศบาล อนาคตนะคะ สามารถขยายได้อีกนะคะ เทศบาลจะขยายทำทางใหม่นะคะ ด้านหน้าแปลงที่เรากว้าง โดยประมาณ ห้าสิบ เมตร เริ่มตั้งแต่มุมกำแพงเพื่อนบ้านนะคะ ไปจนสุด แปลงที่ดินซ้ายมือที่เห็นนะคะ และลึกลงไปโดยประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนะคะ เริ่มตั้งแต่มุมขวามือลึกลงไปตามแนวกำแพงเลยนะคะ กว้าง เจ็ดสิบ เมตร และลึกลงไป ห้าสิบ เมตรนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งไร่หนึ่งงาน สิบสี่ ตารางวานะคะ เราขายยกแปลงในราคา สองล้านสองแสนบาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ มีบ่อเก็บกากน้ำหนึ่งใบนะคะ แปลงที่ดินนี้ถูกถมไว้นานแล้วนะคะ สามารถปลูกสร้างบ้าน ได้เลยนะคะ พื้นที่ถมไว้นานแล้วนะคะ เป็นพื้นที่ที่แน่นมากนะคะ ค่ะทิพย์ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์สำหรับ ช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ บรรยากาศสไตล์ โคกหนองนาเลยนะคะ อากาศโล่งไม่มีมลภาวะใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้เนื้อที่สำหรับปลูกสร้างบ้านนะคะ ค่ะ ติดต่อสอบถามรายละเอียด ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ทิปนะคะ สามารถแอดไลน์และสอบถามรายละเอียดได้นะคะ นัดดูที่ได้ทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ